เริ่มแล้วโว้ย
ใช่ ใช่แล้วใครใครบักอะไรวะใช่ใช่กำลังเข้ากำลังเข้าเอกำลังเข้าเฮ้ยแปลว่า site ไม่มีดิ
มีร่วง
สวยมากนะ
แม่งเอ้ยเพิ่งวิ่งมาเลย
ไซส์หนึ่งจะเข้าปะหรือว่า
เพิ่งเข้าแล้วเพิ่งเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยไอ เฮ้ยจำชื่อไม่ได้อ่ะหลังกำแพงเรียกว่าอะไรนะ
กูสปะ
เออใช่
เฮ้ยซีทีหนึ่งซีทีหนึ่งซีทีหนึ่ง
ไปบีกันเถอะ
ไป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 เดี๋ยวดักเดี๋ยวดักช็อตให้
เพื่อนเพื่อนเข้ากลางให้ละเข้าไปละเข้าไปละเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Two city.
ซีทีสอง
three three three
สามซีทีว่ะต้องตุ๋ยให้ได้แล้วแหละ รีบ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 เพื่อนเพื่อนกำลังโดน เนี่ยแหละจังหวะนี้แหละจังหวะทอง หัวดิเพื่อนหัว
One door. Inside, inside. Two side now.
กูอยู่หนึ่งตัว รีบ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 
โอเค
ทำไมตายไม่บอกกูเลยอ่ะ
โอ้มันวิ่งเข้ามาหมดแล้วไงเส
อ้าย <laughs>
อ๋อนี่กูปิดมา Discord ลืม นี่กูก็คุยอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
สัตว์ จะบายป่ะหรือว่า
อีโก้ไปเพื่อนอีโก้
ดีนะที่เซนพูดว่าไอ้อาระเบิดเออตัวทับแตก
เฮ้ยโดนทันตัว
เล่นเคาน์เตอร์กันปิดไมค์ใส่เฉยไอ้สัตว์
อุ้ย
B push, B push, B push. Under, under, under.
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
ลองลองลองเก้าสิบลองลองเก้าสิบลองสู้ได้นะลองสู้ได้ลองสู้ได้มึงจะตายแล้วข้างหลัง
เดี๋ยวดักให้
เข้ามึงต้องสู้มึงต้องสู้
Mid push, B push.
แปลพิษให้ได้แปลพิษให้ได้
ตีไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย พิษพิษพิษสวยไปเก็บดีไปเก็บดีปืนปืน
Behind, behind. One long, one long.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่างมันเถอะ
On your left.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลาก่อน
โอ้
Surprise, motherfucker.
โอ้โห
Nice try.
ลบเก้าสิบ
ลบแปด
ใครเกินอ่ะแปดเกินโบร
อ๋อ
ซอเอซอเอ
เพื่อนตายได้ยกทีมอ่ะลูกเมื่อกี้เซน
ขอบคุณมากครับ
ขาวมาก
ไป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 
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วเดี๋ยวดูไอ้ short ให้
One city.
เราเอ้ยมีคนดูไอ้ลองยังอ่ะ
ยัง
ดูไอ้ short ได้อยู่ short หนึ่ง
One city.
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไฟปิดให้
ซีทีหนึ่งซีทีหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ย smoke หมดแล้วอะ smoke ไปทีอยู่
ซีทีแตก
ไปละ
ฮัลโหล
short last
ข้างๆฮัลโหล
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นยิงไม่โดนยิงไม่โดน
มึงมันห่วย
<laughs> ไม่โดนเลยจริงๆแล้วน่ะ เบรกเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ย อ้า
สามหัวนี่ไม่ต้องเล่นแล้วนะ
เถอะ มีมิดหนึ่งตัวเดี๋ยวสมมติเดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้
ผมก็เคยเล่นนะครับ <laughs> มึงคุยกับใครอะ
ให้กับคนดูคนดูคนดู stream อยู่ไง
ไม่มีสโมกมิดอ่ะ
Oh.
เอาได้ปะ
แตกแล้วแตกแล้ว ลองหนึ่ง
Long.
ระวังเอช็อตระวังระวัง
Nice.
ระวัง
สวยเทลุ
Last offer, careful city or short.
ป้อมอยู่กับอ๋อเซรุนี่หว่า
โอ้ เฮ้ยมาแล้วชิบหาย
โลแล้วโลแล้วสวย
Good job.
เฟรมเดทฮัทอย่างกาชา
มอย
ตัวแทบแตก
โอ้โหเซนสวย
เออ
เพื่อนชน ห้าหนึ่ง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 เอาไว้แล้ว
โอ้
The fuck
ไซมี
แฟดกาเล็กซี่
ไซมีไซมี
อยากให้อยู่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นฮะระวังนะระวังหลังกล่องนะ
แตกแตก แตกแตกหนึ่งแตก
Side dead, side dead, C T one.
หนึ่ง
จะตายแล้ว เอาบอมให้ฮาร์ดได้ฮาร์ดแพนก็ได้
เดี๋ยวแบงค์เองฮะ
มันเหลือสอง
C T, no informer.
สวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟช็อตให้
ช็อตช็อต
Short.
ช็อตสอง
ช็อตสอง
ยิงไม่โดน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 
เอออ๋อไม่นะ โลแปดโลแปด
เอลเอลเอล
โอเค
โอเค
มาเดี๋ยวฟักเกอร์โนเทพลา
เซน เมื่อกี้ไม่ต้องโผล่เลยเพื่อนล็อกให้อยู่
นั่นดิ จะโผล่ทำไมวะ
แป๊ก
ไม่ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครได้ยินเหรอ
No.
ใช่
อะไรวะเนี่ย
ฉันเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไฟให้เดี๋ยวไฟ
ลอง
เชี่ยเพื่อนแม่งแย่ง
Low.
เฮ้ยแรมแรมหนึ่งแรมหนึ่งแรมหนึ่ง
ลอง แตกแตกแตกหมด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 
เด็ดลองระวัง
Side.
แตกหมดไซไซไซ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตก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 
Long, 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 long. I you should report.
โอ้โหบอมตกลงไปข้างล่าง
อย่าสู้เซนอย่าสู้
You should report to the
เฮ้ย
one shot.
ทะลุสโมกช็อตหนึ่ง
Long, long.
ยี่สิบเลือด
กูโลมาก
ยี่สิบสุดท้าย
C four in C T, you can go B.
แฟดแล้วโดดลงไปแฟดแล้วโดดลงไป
พี่มึงฆ่าตัวตายเลย โอ้แฟดตัวเอง
เดี๋ยวแฟดอะไรวะนะ What ลาดอีโล อยู่แล้ว
แฟดอีกลูกแฟดอีกลูกแฟดอีกลูก
แผนยอดเซียนนะ
ถ้าเกิดมันมามิดอ่ะ
Careful mid.
ไม่มีทางรู้
สวัสดีคนยังไม่นอนครับสวัสดีครับ
แอบไหนอะ
แม้แต่มึงสิ
ไม่ข้ามดิ
จะอยู่ใต้วินโดว์และโอ้โห ไม่ชอบตำแหน่งมึงเลยว่ะ
จี
เว้ย
สวยสวย
โอ้โห
มันเหลือยี่ ไปลองไม่ได้นะเกิดไกลขนาดเนี้ย
ตามเมื่อกี้ตอนเข้าซ้ายกูยิงไปสามตัวไม่มีใครช่วยเลย อ้าวเข้าหัว what the fuck อ้าวเข้าหัวอีก
นี่คือ
what
I think B clear and I
ระวังช็อตเซน
เดี๋ยว
think B now.
ระวังช็อต
ใช่
กูยิงโดนได้ไงวะ
มิดเอ้ย บีบีเคลียร์แล้วแหละระดับนี้บีเคลียร์แล้ว
ไปไปไป
Clear you, B clear.
Be clear.
Yeah, yeah, going B.
เฮ้ยแรมหนึ่งแรมตายออฟ
ลองแตก
สวย
ไม่ได้วาง
เมื่อกี้กูยิงทะลุสโมกตายสองเข้าหัวด้วย
แฮกไอ้เหี้ย
ยัง
ว้าว
มานี่
ไม่มีใครเด็ดเลยเหรอ
Quality Need มีดิ
Nice. They know, they know.
โคตรเทพโคตรสกิ ลเพลย์บอกเลย
They back me, they back me, they back me. Careful.
ช็อตเข้าช็อตเข้าช็อตเข้า
ช็อตลบห้าสิบ ช็อต
มันเก็บปืนเพื่อนไปอ่ะ
หลอด
One is site.
Two shot, two shot. Yeah, yeah, they go shot.
Is site now.
แตก
Dead.
Bomb drop.
One more, one more, one more, one more.
Xbox.
Sub.
เอช็อตเอช็อตยังมีเอช็อตยังมี
Four in mid.
แตก
Dead.
โคตร
ไอ้เชี่ยกูกูแม่นอย่างนี้วะเนี่ย
มีอีกป่ะเทรู้มีอีกป่ะ
ไม่รู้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 
ไปเก็บ
Take gun, take gun, take gun, take gun. Hey, drop for tunnel one gun too.
ทำได้ไง วะ
เซนยึด A short ไว้เลย
ได้
ที่เหลือเพื่อนดูเอ้ย
ข้างล่างมิด
บอกบอกมันไม่แอบบอกมันแอบด้วยป่ะ
แท็ก โฟร์ ดี แท็ก โฟร์ ดี ต้องสู้ต้องสู้เฮ
Oh my god, what am I doing?
้ยอะไรอ่ะ
Sorry, sorry.
ทำอะไรอ่ะโอ้โห
โทษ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 
ถ้าเพื่อนเข้าเซนหน้าเข้าไม่เป็นไร
เมื่อกี้เมื่อกี้อุตส่าห์แบบ god flick เลยนะเนี่ยโอ้โห Deagle กู
We go long.
เหมือนมีไม้หลักพันอยู่แต่ไม่ยอมใช้ไปใช้หมักละหลักหลักยี่สิบแทน
เฮลเฮลเฮล
โอเค
มาเดี๋ยวฟักเกอร์โนเฮลลา
เซน
Hello, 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 hello.
โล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 
สู้กับเลียด
Suka.
ที่เหมือน พูดตามกู
ฮัลโหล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 มาเดอมาเดอฟักเกอร์
Fuck you.
Hey so rude man Fuck your mama you gay
Mày múa súng lồn này quý địt. Go short, go short.
Việt Nam India. Fuck you. Việt Nam fuck fucking dog.
Fuck you fuck you Fuck you Putin
เอลองตัว
โอ้แย่แล้ว
Follow me my friend
เฮ้ยลืมเปิดไมค์
Too long.
Discord อีกแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แรมแรม
ล่วงล่วงล่วง
ตายตายสวยสวยเอลองนะระวังเอลอง
เช็คกูกูเชียร์
อ่า one shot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 
ไอ้ พิษหนึ่งพิษหนึ่ง วันพิษวันพิษวันพิษ
ฮัลโหล
เฮ้ยทีทีหนึ่ง สวย
สวย
Peace. Go short, plan for short.
ให้ฮาร์ดแพนได้นะเทรุโยนมาให้เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทันละ
ฮาร์ดเหลือสิบอะ มีพิษตัวหนึ่ง ช็อตตัวพิษตัวลุมช็อตเลยก็ได้นะ
วันชอบวันชอบ
Pitting.
แตก
สวย
Last pitting.
ลัด เอลอง ไปเลย
โอ้
เจ็ด
โคตรแม่นนะ
โคตรเดือด
ชาวงูเย็น โอ้ ยิงโดนเลย
One more long, one more, one more.
A clear A clear
เซนไปเร็วๆเพื่อนจะตายหมดทีมแล้ว
A clear A clear Come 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 no worry
Nice.
ไปดูไปดูลองไปไปดูลองไป
ไข่ย่อง
Molly shot, Molly, Molly.
ดูลอง
Yellow, Molly shot.
อ๋อ
Molly.
พ่อมึง
Fuck.
Noob.
ติดมึงอะเมื่อกี้
เซน
เฮ้ย
This guy
You have mon Molly. Fuck man.
Địt mẹ nó lột ngu vãi cả
เฮ้ยมันมันกัดฟันพูดแล้ว
bom.
เซนไม่ฟังใครเลยอะ
เออ
Easy dog easy dog
เซนเมื่อกี้กูตายเพราะอะไรรู้ไหมตายเพราะติดมึงเนี่ยแหละ
โดด
Easy is not
ฮาฟมือฮาฟมือ
ซื้อแบบคนละครึ่ง
ยาอืออ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ย
อันยิงไม่โดนทุกคน
ทำไมไม่มีใครช่วยเลยอะซีทีมี
ไอ้เมื่อกี้โลทันก็มีนะโลทันก็มีหนึ่ง
ไม่ใช่มิดเหรอ
ก็มีด้วยโลทันด้วยแล้วก็เอช็อตด้วย
ไม่มีโลทาน
ตายไปซะ
นี่เหรอ
ไม่มี
เออ กูไม่เห็นมีมาทันเลย
What?
ประสาทหลอนอีกแล้วไอ้
เออ
ชื่อ โอ้โห ช็อตแม่งออกมาได้จังหวะแบบแย่มากเลย แย่แบบแย่สุดๆไปเลย
แต่ว่า
ดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้เขาเล่นใกล้ทุกตาเลยอะใครอยากไปวัดกับไอ้ยี่หกนั่นบ้างอะโอ้
โอ้โห ไอ้
โอ้โหพังลบสิบเอ็ดช่วยไหมไม่รู้
อ่า
เฮ้ยหัวแตกหัวแตก
ฉัน
ลุมได้ลุมได้
กูป้า
แตก
Long.
ที่รู้ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
Come here.
ข้างหน้ามันมีไฟอยู่กูเดินไปกูก็ตาย
ใช่มาแน่ที่รู้
อ๋อโอ้ยมันโอ้ยมาจริงว่ะ
บีเหรอ
ฮัลโหลโลโลโล
ถ้าโดนแฟดโทษเลย
One scout T B.
เอาเอาไฟทานโนป่ะฮัท
Tunnel one.
โอ้โ
โอเค
โอ้ my
ห
โอเค
god
โอ้
ทันโนสองทูทันโน
พ่ออะ
Two, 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 two.
ทูทันโนทูทันโน
ส้มตำหน้า
น้ำตกแตกน้ำตกแตกเฮ้ย
อะไรคือการไปเพื่อนวะนะ
ไปอย่างนี้ตายไปเถอะโอ้โห
ง่วงแล้วง่วงแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีใครพร้อมช่วยเลย
เดี๋ยวกูแอบเป็นโคโนฮะบอยนะโคโนฮะแล้วนะ
ได้ได้เอะ
โอ้โหลบสามหกแม่งเฮ้ยสองตัว
เอะ
กองทัพพันธมิตรตายหมดแล้ว
ไม่มีช็อตไม่มีช็อตไม่มีช็อตเชื่อกูไม่มีช็อตไม่มีช็อตอ่ะปืนหน่อย
เอาแฟน
อุ้ย
โอ้โห
เนียนจัด
ซีทีหนึ่งซีทีหนึ่งลองหนึ่งซีทีหนึ่งลองหนึ่งซีทีเอาซีทีก่อนโอ้โน
What
จากไหนวะ
เพื่อนกูเล่นอะร้องมันเห็นหัวมึง
จับมักง่ายอะไรขนาดนั้นวะ
Một học việc chín người quý ra lòng ra.
ไม่ ได้
มันเดือดจังเลยอ่ะ
ที่อย่างนั้นไม่ได้
ทำไมคุณเล่นอย่างนี้อ่ะคุณ
<laughs>
หน้าจุก
มันมันไม่คุยกับมึงเลย
Đứng ra City này cũng được.
ไม่สนใจเลย
เสียงเหมือนโลทันระวัง
ไอ้แคทวอล์กมี
ไม่มีแคทวอล์กไม่มี
Mua mua mua
สวยสวยสวย
ไฮมิดตัวไฮ
จริงเหรอ
เอ้าเพื่อนซื้อเกการโอ้
มิดตัว
Ai đâu bảo smoke qua mà.
ชีต
Mua mua.
แคทวอล์กไปเซนปาดได้ปะ
โรทันไม่เห็น
no
เซนปาดเซนต้องปาดแล้ว
ปาดแล้วฮะตายแล้ว
สวย
ไม่มันเม็ดเดียวอ่ะมีมีตัวเทลุมีตัวมีตัวมีตัวไอ้นั่นดีเกิลเนี่ย
พวกคุณทำอะไรกัน What?
โดนเหมือนกูเลยเม็ดเดียวเลย
น่าเศร้าเลยโอ้โห
โอ้ โห อะไรครับเนี่ย
เม็ดเดียวจะสู้ไงวะเนี่ย
แม่นจัดเลย
น่าเกลียดสัตว์
เลือดฉันเต็มระยะสองร้อยหลาโดนดีเกิลนัดหนึ่งตาย
โดนเหมือนกันไอ้เหี้ยกูปาดด้วยแต่เมื่อกี้แม่งหันมาโป๊ะจบเลย
แต่กูว่าคิดอีกแล้วอ่ะ
เอาไงอะบายเหรอ บายก็ได้
ต้องบายว่ะเหมือนจะเอระวังเอด้วย
What?
เกิดอะหยังขึ้น
แย่แล้ว
ลองแตกลองแตก
คาตัวช็อตก็แตกนี่
อ้าวโดนเฉย
ช็อตนี้
what the fuck
แต่ช็อตยังไม่เข้าช็อตยังไม่เข้า
เอาเหรอ
หรือเข้าไปแล้วน่าจะไม่มีช็อตเข้านะน่าจะจากไอลองอย่างเดียวเลย
อันนี
มีมีปืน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 
้
ฮาร์ดไปช็อตเอาปืนได้แต่ไม่แล้วแต่
แฟด
เฮ้ยคาหนึ่งคาหนึ่งเพื่อน
Tô một.
แฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว
คาหนึ่งคาหนึ่งคาหนึ่ง
ปืนไม่มีลอย้อ่ะ
โอ my god สเปรย์ฉันอย่างเน่ามันดันเข้าไปใน tunnel แล้วมันก็ตายแล้วชิบหายเอ้ย
ไอไอลองหนึ่งลบสี่สิบไอลองไอลองไอลองมันไอลองแค่
tunnel มี bomb tunnel มี bomb
ฮาโลมันโยกทันนอล
tunnel มี
มันบูสต์เหรอเทลุทำไมเป้าสูงยังวะ
ใช่ โอ้
ออกมาแล้ว
โหวิ่งออกมาจบแล้ว
โอ้ไม่ทัน
จบแล้วจบแล้วซ้ายมาเฮ้ยมาหมา
มิราเคิลบอย
มาหมาซุก้า tunnel หนึ่ง
โกโก้วิตามินด็อกฮู้
อุ้ย
โอ้
นูบ
ขึ้นบอย
นูบนูบนูบ
ทำไมเพื่อนที่มันมาด้วยเหมือนกับแบบว่ามาแบกเลยวะสามสิบกับแปด
เอ
เจอกันเพื่อนๆ
ยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามารับชมกันด้วยนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วเจอกันนะครับขอบคุณมากเลยนะบ๊ายบาย
เจอกัน บ๊ายบาย